ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่เสียมเรียบนะครับเรากำลังจะไป ทะเลสาบนะครับทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับที่เป็น แหล่งหาปลานะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศโดยรอบก็อยู่ในตัวเมืองนะครับแล้วก็คนพลุกพล่านเลยอันนี้อยู่เป็นตลาดนะครับ คนเยอะแยะมากมายนะครับ พี่แป๊ะรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาวันนี้
ครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เป็นเมืองที่วุ่นวายมากทีเดียว ตื่นเต้นครับ <laughs> ร้อนมาก
น่ารักจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยน่ะ
ตุ้ยตุ้ยดิตุ้ยตุ้ยดิแบบ
พยากรณ์อากาศวันนี้ <laughs> อากาศร้อนมาก
ไปไหนกำลังจะไปไหน
สบายโทเลสอบ
<laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงที่นั่น
เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด โอเคคนต่อไป ร้อนมาก
ครับก็วันนี้อากาศแบบร้อนมากเลยนะฮะก็ไม่ต่างจากเมืองไทยเนาะความร้อน แต่ว่าเราก็จะไปผ่อนคลายกันที่ทะเลสาบ
ถูกต้อง ความอุ่นเยอะกว่า
ครับฝุ่นเยอะมากๆครับที่นี่
เอ๋เขามองกูก็ชอบกู
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลสาบแล้วกันนะครับบาย บาย บาย
บายบายเทเลทับบี้มาบายบาย